สวัสดีนะครับน้องๆม ห้า วันนี้พี่หนึ่งจะมาอธิบายรายละเอียดนะครับของคอร์สฟังก์ชันตรีโกณมิติ นะครับเรื่องตรีโกณเนี่ยเราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งตอนม สี่ แต่ตอนนั้นมันชื่อบทว่าอัตราส่วน Trigonometry นะครับถ้าพูดกันให้ฟังง่ายๆก็คือตอนนั้นมันตรีโกณแบบง่าย นะครับและแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ต้องเป็นตรีโกณแบบ ยากไม่ใช่ยากธรรมดายากมากด้วยก็ได้นะเนื้อหาเยอะเลยเห็นไหมครับหนังสือหนาตึบ นะเรื่องนี้ข้อสอบแพทหนึ่งนะอีกเอ่ออีกหน่อยนะครับพอน้องจบม หก สอบเข้ามหาวิทยาลัยนั้นต้องสอบแพทหนึ่ง นะครับเนื้อหาแพทหนึ่งนี่ออกเยอะด้วยนะครับตั้งใจเรียนให้ดีนะครับท้ายเล่มเหมือนเดิม นะพี่หนึ่งได้รวบรวมข้อสอบแพทนะครับครบทุกปีเลยให้น้องได้ดูเป็นตัวอย่างด้วย จะได้รู้ว่าเรียนที่โรงเรียนเกรดสี่เนี่ยพอไปสอบแพทหนึ่งจะไปสู้กับชาวบ้านเขาได้ไหม นะบทนี้ยากนิดนึงนะครับแต่ยังไงก็อวยพรให้ได้เกรดสี่ทุกคนละกันโชคดีครับ